สิ่งดีๆเริ่มต้นที่ใจหยุด
สิ่งดีๆ เริ่มต้นที่ใจหยุด
การจะนั่งสมาธิให้ดี ต้องผ่อนคลายร่างกายให้ดี แล้วก็ปรับใจของเรา ต้องเบาๆทั้งกายและใจ หลับตาก็ต้องเบา อย่าบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา ให้เหมือนเรานอนหลับ ซึ่งช่วงนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ก่อนหน้านั้นอาจจะมีเรื่องผ่านเข้ามาในใจ เมื่อเราปล่อยให้ผ่านไปถึงจุดที่ไม่ได้คิดอะไร เปลือกตาของเราก็จะปิดพอสบายสบาย พอทำให้ถูกหลักวิชา ใจก็จะหยุดนิ่งได้เร็ว ต้องยอมรับว่าในแต่ละวัน มีความคิดมากมายที่ผ่านเข้ามาในใจ เมื่อพอถึงเวลาที่เราเริ่มนั่งสมาธิ ใหม่ๆ ก็คงจะมีความคิดเหล่านั้นผ่านเข้ามาในใจ มากบ้างน้อยบ้าง ก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราไม่ไปสนใจ ความคิดเหล่านั้นก็จะผ่านไป แล้วอย่าไปถือว่าความคิดที่ผ่านไปนั้น ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงาน บ้านช่อง หรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้ เป็นอุปสรรคของการทำสมาธิ ถ้าเราคิดอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะต่อต้าน คือจะพยายามฝืนหรือบังคับไม่ให้ใจของเราไปคิดในเรื่องราวต่างๆมากจนเกินไป และจะทำให้เกิดอาการตึงเครียดทั้งกายและใจ ถ้าเราไปต่อต้าน ไปฝืนสิ่งนั้น หรือพยายามรวมใจให้เป็นสมาธิ ถ้าทำอย่างนี้จะได้ผลไม่เต็มที่ ซึ่งจะได้เฉพาะสำหรับกับบางคน แต่ส่วนใหญ่แล้ว จะไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องยอมรับธรรมชาติตรงนี้ แล้วเราก็เฉยๆกับมัน ไม่ว่าสิ่งที่ผ่านเข้ามาในใจ จะเป็นเรื่องดี เรื่องไม่ดี หรือเป็นเรื่องกลางๆ ไม่ดีไม่ชั่ว เราเฉยๆไป เดี๋ยวมันก็จะหมดไปเอง มันจะอยู่กับเราได้ไม่นาน ถ้าเรารู้สึกว่ามีผ่านเข้ามามากเหลือเกิน ก็ให้เผยอเปลือกตาขึ้นสักนิดหนึ่ง เพราะมันจะฟุ้งตอนเราปิดเปลือกตา เมื่อเผยอขึ้นมาสักนิดหนึ่ง ความฟุ้งก็จะเบาบางไป แล้วเราก็ค่อยๆเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ ทำอย่างนี้ทุกวันให้สม่ำเสมอ จากฟุ้งมากก็จะมาเป็นฟุ้งน้อย จากฟุ้งน้อยก็จะไม่ค่อยฟุ้ง แล้วก็จะหยุดนิ่งอย่างสบายๆง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน เมื่อเราลืมตาทำภารกิจอะไรก็ตาม ให้ทำความรู้สึกว่า ใจอยู่กลางท้อง เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ให้ใจคุ้นๆกับภาพดวงแก้วใสๆ เพชรใสๆ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว องค์พระ หรือภาพมหาปูชนียาจารย์ อย่างใดอย่างหนึ่ง เรานึกธรรมดาธรรมดา นึกไปเรื่อยๆ โดยไม่คาดหวังว่าจะชัดหรือไม่ชัด เพราะวัตถุประสงค์ของเราต้องการให้ใจคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จะช่วยได้มากทีเดียวเมื่อเรานั่งหลับตา พอเราลืมตาทำภารกิจอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะอาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน รับประทานอาหาร ปัดกวาดบ้าน ถูบ้าน ไปทำงาน เรียนหนังสือ จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ฝึกไปเรื่อยๆ ลืมตาก็ฝึกนึกไปเรื่อยๆ ให้ใจคุ้นกับศูนย์กลางกาย ถ้าทำอย่างนี้ได้ทั้งวัน จะมีอานิสงส์ส่งให้ตอนที่เรานั่งสมาธิ เพียงแค่เราหลับตาเบาๆ ใจเราก็จะมาอยู่ภายในแล้ว เพราะว่าเราตรึกบ่อยๆ นึกบ่อยๆ ชัดไม่ชัดก็ไม่เป็นไร จะรู้สึกคุ้นเคย พอหลับตาก็ทำสมาธิภาวนา ใจก็จะนิ่งง่าย จะนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม การฝึกให้หยุดนิ่งนั้น อย่าไปคาดหวังว่า เราจะต้องเห็นโน่นเห็นนี่ เห็นอะไรอย่างที่เราเคยได้ฟังในเบื้องต้น เอาแค่ว่า ใจ มีความคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็ทำให้หยุด ทำให้นิ่งให้เป็นซะก่อน ให้ได้ปิติสุขที่เกิดจากสมาธิ ให้ได้ตรงนี้เสียก่อน สิ่งที่เราจะเห็นภายใน ก็เป็นขึ้นมาเอง เพราะว่า เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัว เราไม่ต้องไปแสวงหาหรือไปควานหาอะไร เป็นแต่เพียงสิ่งนั้นเป็นของละเอียด ดังนั้นใจเราก็ต้องละเอียดเท่ากับสิ่งนั้นด้วย จึงจะเห็นกันได้ เพราะฉะนั้นเบื้องต้น เราก็ต้องฝึกให้ใจหยุดใจนิ่ง อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไร เมื่อใจหยุดใจนิ่งนี่แหละ จะทำให้ใจละเอียด พอใจละเอียด ก็จะเคลื่อนเข้าไปข้างในเอง ยิ่งหยุด ยิ่งนิ่ง ยิ่งดิ่ง ไม่หยุดยั้งเลย เพราะว่าจะเคลื่อนเข้าไป แล้วเราก็จะได้สัมผัสกับกระแสธารแห่งความปิติสุขที่เกิดขึ้น เมื่อกายสงบ ใจสงบ กายเบา ใจเบา ที่เรียกว่า ปัสสัทธิ ตัวโล่งโปร่งเบาสบาย ถ้าเรารักษาตรงนี้ให้ต่อเนื่อง ความสุขก็จะมา เป็นความสุขที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ถ้ากระแสธารแห่งความสุขอย่างนี้มา เมื่อกายใจเราสงบ ระงับ นิ่ง เราจะเกิดความพึงพอใจ ชอบใจกับอารมณ์นี้ มากกว่าสิ่งที่เราเคยเจอในชีวิตประจำวัน คือกายเบา ใจเบา ขยาย แล้วก็จะมีกระแสแห่งความสุขเกิดขึ้น ชนิดที่เราพูดไม่ออกบอกไม่ถูก เหมือนกับว่าเราจะไปอุปมาเปรียบเทียบกับอะไร เพราะภาษาในเมืองมนุษย์นั้นมีข้อจำกัดในการอธิบายความรู้สึกชนิดนี้ ที่ทำให้เราเกิดความพึงพอใจ ชวนติดตามต่อไปอีกอย่างไม่เบื่อหน่าย ยังมีความกระตือรือร้นด้วยความสมัครใจเกิดขึ้น นั่งในเบื้องต้น ก็เอาให้ได้ตรงนี้กันเสียก่อน ความสุขที่เกิดจากสมาธิ จะเป็นแรงจูงใจให้เราอยากนั่งต่อไป เหมือนเป็นรางวัลเบื้องต้นสำหรับผู้ทำความเพียร เราจะไม่อิ่ม ไม่เบื่อในการนั่งสมาธิ หรืออยากทำสมาธิในอิริยาบถอื่น ก็จะเกิดขึ้นมาเอง อันนี้เป็นรางวัลสำหรับผู้มีความเพียร จนกระทั่งเกิดฉันทะขึ้นมา อยากอยู่กับอารมณ์นี้นานๆ ด้วยความสมัครใจ อยากหยุด อยากนิ่ง มีเวลาว่างห้านาที สิบนาที ก็อยากจะอยู่กับตนเองตรงกลางกาย อยู่กับอารมณ์ชนิดนี้ที่หาไม่ได้จากคน สัตว์ สิ่งของ ธรรมชาติ หรือที่ใดๆเลย จนกระทั่งนิ่งแน่นในระดับที่ความคิดอื่น ไม่สามารถดึงใจหลุดออกจากอารมณ์นี้ได้ จะนิ่งๆมีอารมณ์เดียว อารมณ์เป็นสุข เป็นกลางๆ บริสุทธิ์จากมลทินของใจ จากความโลภ ความโกรธ ความหลงในระดับหนึ่ง จากความหงุดหงิด งุนง่าน ฟุ้งซ่าน รำคาญใจ จากการตรึกในเรื่องกาม เรื่องเพศ เรื่องรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ เรื่องลาภ ยศ สรรเสริญ หรือความโกรธ ความพยาบาท ขัดเคืองใจ น้อยใจ โศกเศร้า เสียใจ คับแค้นใจ ร่ำพิไรรำพันอะไรต่างๆ ก็จะหายไป ใจจะรู้สึกสบาย จะบริสุทธิ์ จนกระทั่งเรามีความรู้สึกเหมือนกาย วาจา ใจของเราบริสุทธิ์ สะอาด เกลี้ยงเกลา จากสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดในชีวิตที่ผ่านมา คล้ายๆบาปได้ถูกขจัดล้างออกไป ด้วยกระแสทานแห่งบุญ จะมีความรู้สึกขึ้นมาเองว่า เหมือนเราหลุดจากข้อผิดพลาด ที่ทำให้เกิดวิบากกรรม ใจเราก็จะปิติ ภาคภูมิใจ เบิกบานว่า เราได้หลุดจากกระแสวิบากกรรมที่ทำผ่านมา มันจะเกิดขึ้นมาเองตอนนั้น แม้ความจริง อาจจะหลุดจากวิบากกรรมไปในระดับหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยความรู้สึกของเรา เราจะรู้สึกว่ามันสูงส่ง เหมือนบาปอกุศลกรรมวิบากกรรมต่างๆ ถูกถอดออกจากใจ ก็จะยิ้มยิ้มอยู่ภายในลึกๆ จนกระทั่งขยายมาสู่ใบหน้า และกระแสที่ออกไปรอบตัว ไปในบรรยากาศ และเราก็จะเข้าใจคำที่บอกว่า ให้ทำใจใสๆ ถ้าเราไปถึงณตรงนี้ เราก็จะเข้าใจในระดับหนึ่ง แต่อารมณ์ใสนั้นจะยังไม่เกิดขึ้น ถ้าถึงจุดที่หยุดนิ่งในระดับเห็นดวงใสขึ้นมา แม้จะเล็กขนาดดวงดาวในอากาศก็ตาม เราจะรู้สึกว่า อ๋อ รู้จักแล้วที่ว่า ให้ทำใจใสๆนั้นมันเป็นอย่างนี้ เพราะใจที่ใส จะปราศจากนิวรณ์ ใจจะเกลี้ยง โปร่ง เบา สบาย บริสุทธิ์ ในระดับหนึ่ง จนกระทั่งมีความมั่นใจว่า เราบริสุทธิ์หลุดพ้นจากวิบากกรรม ความรัก และปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นเองตรงนี้ เมื่อดวงใสปรากฏเป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น และเราเข้าใจคำว่า อยู่ในบุญ ให้นึกถึงบุญ ถ้ายังไม่ถึงดวงธรรมใสๆนี้ เราก็เข้าใจในระดับหนึ่งคือ เราต้องใช้จินตนายปัญญา คือต้องคิดว่า วันนั้น เดือนนั้น ปีนั้น เราได้ทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งก็จะถูกในระดับหนึ่งของความหมายคำว่า อยู่ในบุญ แต่พอมาถึงดวงใสๆภายในกลางกาย เราจะเข้าใจเพิ่มขึ้น ว่าอยู่ในบุญเป็นอย่างนี้นะ พอถึงตรงนั้น มันจะแจ่มใส แจ่มกระจ่าง มีความปลื้มปิติเบิกบานในบุญ แต่นิ่งสงบ เยือกเย็น หนักแน่น มีอารมณ์เดียว และเกิดความรู้สึกว่า บุญนี้แหละ จะคุ้มครองเราให้ปลอดภัยในทุกสิ่ง และจะนำความสุข ความสำเร็จในชีวิตให้เกิดขึ้นกับเรา ซึ่งจะเกิดขึ้นเอง พอถึงดวงใสๆ แต่เบื้องต้นเราก็ต้องฝึกกันไป ซึ่งนี่ก็คือภารกิจของเรา ถ้าใจใสอย่างนี้แล้ว ก็จะเป็นแหล่งกำเนิดของความคิด คำพูด และการกระทำที่ดี เพราะกระแสทานแห่งความดีจะอยู่ตรงกลางดวงธรรมใสๆ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของความคิด ความคิดของเราจะคิดแต่เรื่องดีๆ คิดไม่ดีก็จะนึกไม่ออก เพราะไม่ได้ช่อง จะคิดแต่อยากจะให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ทำความดีทั้งด้วยตัวเอง และชักชวนให้คนอื่นทำความดีด้วย กำลังใจที่จะไปชวนคนอื่นทำความดี จะมีมากมายมหาศาล กระทั่งไม่ได้นึกถึงว่าจะมีอะไรเป็นอุปสรรค ไม่ว่าบุคคลที่เราจะไปเชิญชวนนั้น มีความขัดแย้งไม่เห็นด้วยกับคำแนะนำชักชวนของเราก็ตาม แต่ดวงปัญญาจะเกิดขึ้น ให้เรารู้วิธีที่จะตอบปัญหาขจัดข้อขัดแย้ง หรือความไม่เข้าใจของเขาว่าจะต้องพูดอย่างไร แล้วนำเขาไปสู่จุดหมาย คือเขาสมหวังในการที่จะได้สร้างบุญกุศล บุญบารมีก็จะเกิดขึ้น โดยมีจุดเริ่มต้นจากดวงใสๆนี้เอง ดังนั้น เมื่อได้ดวงธรรมใสๆแล้ว เราก็จะต้องพยายามทำความคุ้นเคย อย่าปล่อยให้หลุดลอยไป เพราะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ง่ายนัก เมื่อได้แล้วก็ต้องรักษาให้อยู่กับตัวเราให้ได้ตลอดเวลา ด้วยการหมั่นทำความเพียร ใจจดจ่อ แล้วก็สังเกตว่า ระวังใจ หยุดใจ ด้วยวิธีการอย่างนี้จึงจะเข้าถึงได้ ก็ฝึกบ่อยๆ ให้ชำนาญเป็นวสี ทั้งหลับตา ลืมตา ก็เห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงเวลานอน เราก็หลับอยู่ในดวงธรรมใสๆ ซึ่งจะมีความสว่างบังเกิดขึ้นด้วย ตื่นแรกก็ต้องเห็นดวงธรรมใสๆ อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน ขับถ่าย หรือรับประทานอาหาร แต่งตัว จะทำอะไรก็แล้วแต่ ก็อยู่ในดวงธรรมใสๆ ที่เราหลับตาลืมตาเห็นได้ตลอดเวลา หลังจากนั้น มันก็จะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีชั่วโมงหยุด ชั่วโมงนิ่ง ชั่วโมงกลางเยอะๆ ให้โอกาสกับตัวเราเอง อยู่กับตัวเราที่ศูนย์กลางกาย กลางดวงธรรมนั้นบ่อยๆ ก็จะชัดขึ้น สว่างขึ้น แล้วก็จะขยายออกไปเรื่อยๆ ใจเราก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเรื่อยๆ แล้วก็จะมีดวงธรรมต่างๆผุดเกิดขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เราก็จะเริ่มมีความสุข สนุกสนานกับการฝึกใจให้หยุดนิ่ง ฝึกไปเรื่อยๆ หยุดในหยุดไปเรื่อยๆ หยุดอย่างเดียว นิ่งในนิ่ง นิ่งในนิ่ง ตรงกลาง แล้วก็จะมีกลางใหม่เกิดขึ้นอีก แล้วก็อยู่ตรงกลางของกลางใหม่ คือกลางของใจเข้าไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องไปลุ้น ไปเพ่ง ไปเร่ง ไปจ้อง เพียงแค่เราหยุด
เพียงแค่เราหยุด
ดูไปเฉยๆเท่านั้น
ดูไปเฉยๆเท่านั้น